สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคม 2565 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soryai Channel เป็นเพจที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์เป็นเพจที่เกี่ยวข้องกับการทำนายดวงดาวนะครับและเน้นหนักในเรื่องของโชคลาภไปดูกันนะครับในกระดานโหรสิ่งแรกที่ซ้อเห็นก็คงต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นกังวลใจในดวงชะตาของชาวราศีธนูก็คงเป็นในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าเป็นเรื่องของตัวของท่านเองหรือเป็นในเรื่องของบุตรหลานบริวารใดๆนะครับที่อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับฉะนั้นก็ควรจะดูแลใกล้ชิดนะครับและหลายๆคนนะครับที่มีบุตรหลานซุกซนนะฮะก็มีข่าวออกมาตลอดนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก็มีเด็กอาชีวะเด็กเทคนิคนะครับต่อยตีฟันแทงกันนะฮะก็ต้องบอกว่าไม่เหมือนสมัยซ้อนะครับสมัยซ้อเนี่ยเขาเรียกว่าวิ่งกวดพอให้กันหนีหนีกันไปนะฮะไม่ได้คิดจะเข่นจะฆ่าใครเลยนะฮะรุ่นสมัยซ้อวิ่งไล่กันพอให้เขาวิ่งหนีนะฮะไม่ได้เอาถึงชีวิตทุกวันนี้นะครับกลายเป็นว่า ความรุนแรง ในด้านจิตใจเนี่ยจะเยอะมากนะครับก็ซ้อก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นความคึกคะนองของเด็กวัยรุ่นเป็นค่านิยมใหม่ๆนะครับก็ค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยฉะนั้นก็ดูแลดีๆนะฮะในเรื่องของบุตรหลานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรนะครับที่ทำงานอยู่จะเป็นอันตรายหรือเป็นในเรื่องของการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุบางประการที่อาจจะเกิดขึ้นกับบุตรหลานของท่าน ไปดูในตรงส่วนของเรื่องเงินเงินทองทองนะครับดาวการเงินนั้นนะครับมีดวงดาวแห่ง หน้าใหญ่ใจโตมาแล้วนะฮะฉะนั้นดวงดาวแห่งความหน้าใหญ่ใจโตของชาวราศีธนูก็จะทำให้นะครับการจับจ่ายเงินทองของชาวราศีธนูก็จะเน้นหนักไปในเชิงของการซื้อของเพื่อทางสถานะทางสังคม นะครับฉะนั้นการสิ้นเปลืองเงินทองในเรื่องของสถานะทางสังคมนะครับไม่ว่าจะถอยโทรศัพท์ใหม่ไม่ว่าจะถอยรถคันใหม่ไม่ว่าจะซื้อบ้านหลังใหม่นะครับชาวราศีธนูก็บอกว่าเฮ้ยมันก็มีโอกาสที่จะหมดเปลืองได้พอสมควรและหลายๆคนนะครับที่เป็นชาวราศีธนูนะครับอาจจะมีกลิ่นไอของซิกเซนส์มีกลิ่นไอของการที่ ไปสัมผัสกับสิ่งที่เร้นลับได้ในเดือนสิงหาคมฉะนั้นก็ต้องบอกว่าชาวราศีธนูนะครับในเรื่องเงินเรื่องทองก็ต้องบอกว่าระมัดระวังการจับจ่ายแต่ถามหาว่าเงินทองเข้ากระเป๋าหรือไม่ก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะครับที่ชาวราศีธนูในเรื่องเงินเรื่องทองนั้นไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะเงินทองยังเข้ามาตามที่คาดหวังเอาไว้ถึงจะช้าบ้าง รอบ้างอะไรบ้างก็เป็นไปอย่าง ค่อยเป็นค่อยไปพอไปมองในเรื่องของการงานนะครับดาวการงานของชาวราศีธนูจริงอยู่ในเดือนสิงหาคมนี้หรือต่อยอดมาตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมนะฮะ มีกลิ่นไอที่มีกำลังแก่ดวงชะตาแต่ถ้าจะคาดหวังในความสำเร็จอย่างยิ่งยวดนะครับของชาวราศีธนูซอขอโฟกัสไปว่าตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมหรือยกยอดไปในเดือนกันยายนเลยจะดีกว่าเพราะในตรงส่วนของดวงดาวนั้นนะครับมันจะไปสัมพันธ์ถึงดาวเจ้าเรือนตนอย่างชัดเจนแล้วก็มีองศาที่แข็งแรงนะครับมีกำลังเป็นอุดมีกำลังเป็นเกษตรจะดีกว่านะครับที่อยู่ในองศาของกำลังของมหาจักรนะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเฮ้ยชาวราศีธนูถ้าจะคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จการงานในเดือนสิงหาคมนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาแต่ถ้าจะให้เลิศหรูอลังการงานสร้างก็คงต้องหลังจากวันที่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไปส่วนในเรื่องของความรักความใคร่นะครับก็คงอาจจะสอดคล้องกันนะครับว่าเฮ้ยในเรื่องของความรักจริงๆมันก็น่าจะโอเคนะแต่ด้วยองศาของมันเป็นพินทุบาทอยู่เล็กๆฉะนั้นตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมจนถึงปลายเดือนสิงหาคมนะครับกลิ่นไอของในเรื่องของความรักของชาวราศีธนูนั้นนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัย ความรักจะดูหวานชื่นและกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งเมื่อเข้าสู่ใน วันที่ 20 สิงหาคมไปแล้วในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 20 นะครับก็คงต้องระมัดระวังอารมณ์ที่อาจจะกระทบกระทั่งกันได้พอสมควรขอให้โชคดี